เนี่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมา ชมช่องรันรัน&rainy แล้วนะคะ วันนี้พี่รันจะมากินยานะคะ
ค่ะ เพราะว่าทำไมคะ
ไม่ไหว
เป็นหวัดกับอะไร กับอะไรไอ <laughs> น้ำมูก
ไอ
โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะกินยา มีบ้านไหนบ้างคะที่ว่าในตู้เย็นมีแต่ยาเด็กๆบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูตู้เย็นบ้านเราบ้างเนาะ
Okay.
อ่ะ และนี่เปิดตู้เย็น มียาเยอะมากเลย
What the hell?
ดูสิคะเพื่อนๆ ไปโรงพยาบาลทีไรก็ได้ยากลับมา
ไป อ๋อมีเว
เยอะ ทุกที นี่ค่ะ ยาของที่บ้านพี่รันรันกับเรนนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเด็กๆจะกินยาอะไรกัน ไปกันเลยค่ะ
A few moments later.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาดูยาของเด็กๆกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ถ้าช่วงนี้หน้าหนาวใช่ไหมคะ
อันนี้คือกล่องลักษณะที่เรนนี่เก็บไป ไม่มีอะไรเลย
<laughs> โอเค นี่ถ้าหน้าหนาวช่วงนี้ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ยานี้
นี่ไง
นะคะ
ที่เรนนี่แกะมา
ใช่ อันนี้พี่รันก็เอาไว้พ่นยาค่ะ พ่นยาใช้อันนี้พ่นนะคะ ถ้าเป็นหายใจเข้า ประมาณว่าหอบหืดนะคะ ตัวนี้จะใช้คู่กับตัวนี้
7
ถ้าเป็นหวัดนี่เป็นหวัดตัวนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะ
8 9
ล้างจมูกใช่ไหมคะ เช้าเย็นใช่ไหมคะพี่
Okay.
ใช้น้ำเกลือล้างแล้วก็ใช้จุกนี่ค่ะ นี่จุกแบบนี้ที่เหมือนที่พี่รันกับเรนนี่ใช้นะคะ คุณแม่ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ หนึ่งกล่องมี2ชิ้นนะคะหนึ่งกล่องมี2ชิ้นแบบนี้ จะช่วยว่าเด็กจะได้ไม่เจ็บนะคะ
Okay.
นี่
อย่าวาง
อันนี้จะเป็นธาตุเหล็ก
ผ้าเหล็กของเรนนี่
ธาตุเหล็กของเรนนี่ค่ะ
อันนี้อะไรนะ
คุณหมอให้เรนนี่เสริมนะคะ อันนี้เป็นแก้ไอ อันนี้ก็เป็นวิตามินของเรนนี่ค่ะ เรนนี่กินข้าวน้อย คุณหมอก็เลยเสริมวิตามินกับธาตุเหล็กมาให้นะคะ
นี่ด้วย
นี่ อันนี้ก็เป็นแก้หวัดนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ดี โอเคค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมากินยาให้เพื่อนๆดูนะคะ
Okay.
อย่างที่หนึ่ง
โอเคค่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่รันบอกเพื่อนๆสิ
ที่พูดจมูกพี่รัน
ที่พ่นจมูกพี่รันรันนะคะ เวลาหายใจไม่ออก
Okay.
ตัวนี้ก็จะ ใส่เข้าไปแล้วก็นับ1 ถึง 10ค่ะ นี่จะเป็นที่พ่นจมูกนะคะ
นี่
โอเค ตอนนี้เรนนี่กำลังกินยานะคะเพื่อนๆ นี่
เดี๋ยวพี่รันจะ วิ่ง อันนี้
อันนี้กินแก้แพ้กับแก้ไอนะคะ
พี่รัน
กินแก้แพ้กับแก้ไอนะคะ อะไรนี่กินแก้แพ้ก่อน
อร่อยไหม
เดี๋ยวพี่รันกินต่อน้อง
อร่อยไหม
ของน้องจะกินในสลิงนะคะส่วนพี่รันจะกินเป็นช้อนเพราะว่าพี่รันโตแล้ว อะไรนี่กินหมดหรือยัง โอ้โห จะหมดแล้วเพื่อนๆดูสิหมดยัง ไม่หมด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หมดแล้วหมดหรือยังโชว์โชว์ หมดหรือยัง โอเคหมดแล้วค่ะ ต่อไปของพี่รันนะคะ
เอ๊ะ
อันนี้แก้ไอค่ะ
บ๊ายบาย
แก้ไอ
บ๊ายบาย
อะไรลูกโอเค
กินน้ำกินน้ำบ๊ายบาย
น้ำอยู่ไหนล่ะคะ ยาค่ะยา
นี่ ชิคตูดใครอ่ะ
ต่อไป ไม่รู้ค่ะต่อไปแก้อ่ะพี่รันแก้แพ้ลูกโอ
Okay.
หนูเลอะไปหน่อย
เค ไม่เป็นไรค่ะอ่ะแก้แพ้
หนูเป็นแมวหรือเปล่า
อ่ะแก้แพ้ โอเค
แบบนี้
เรียบร้อยค่ะ
ไห น
อ่ะกิน วิตามินเลยกินหมดหรือยังโอเคค่ะกินหมดแล้วนะคะเด็กๆกินหมดแล้วโอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้
ไม่เราหนูพูดเอง
โอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
พี่รันกับเรนนี่ขอตัวลานะคะ
ค่ะ
แม่ปอ กับยายเอของตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องรันเอเรนนี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเรนนี่บ๊ายบายด้วยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เอ๊ะ
เรนนี่ไม่สนละค่ะ
มันตี วัด กดติดตามช่องรันเอเรนนี่ด้วยนะคะ